อันนี้ก่อน
ทำอะไรกันคะ
ตอนนี้นะคะกำลังตักอาหารค่ะ เนื่องจากว่าอาหารของเราเดินทางมาไกลมากนะคะ
ใช
มันก็เลย
่
มีโฟมอยู่ข้างในค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากหวาซานค่ะเดินทางไกลมาก
อันนี้ ใช
他这个喝点还是煮的，还是
่ อันนี้
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมค่ะ ดูจากสารภาพสภาพ
คงจะอร่อยมากๆ
อาหารเรามีน้ำพริกที่เตรียมมา มีน้ำปลา
มีอันนี้นะคะปลายิ้มค่ะ
อ่า ปุ้มปุ้ยนะคะ น้ำพริก
哇，还做出来了大块，
อ่า
因为我小小的在。
还没。
OK。
เอานี่ไปทิ้ง
แล้วจะ
ต่อไปจะทำอะไรคะ
กินหมดแล้วก็
โอเค โอเค ต่อไปเราก็จะกินอาหารค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ยังไม่รู้ส่วนใดส่วนหนึ่งของซีอานค่ะ
大雁塔รู้ไหม 大雁塔
มีชื่อเสียงมาก
ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีชื่อเสียงมากที่ซีอาน
ก็เลยมากินอาหารที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่ เพราะหาโรงแรมยังไม่เจอค่ะ
และตอนนี้เราก็ไม่มีไฟกินข้าว
ที่นี่มีบรรยากาศ โอเคแก้วใจแก้วใจ
กินข้าว อย่าซีเรียส
哎呀，知道吗？
กินกันเลยนะคะ
พี่
ต่อไป
พี่กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปห้องน้ำได้ไหมคะ
ก่อน
ได้